เมนูที่เราเลือกสรรวันนี้มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ปลากระพงนะคะ ดูสิ เพิ่งขึ้นจากทะเลนะคะ ดูดวงตาก็แบบว่าใสแววดูเหงือกสดมากค่ะ ตามมาด้วยนี่ค่ะ เห็ดโคนค่ะ ใครรู้จักเห็ดโคนบ้างเอ่ยนี่นะคะ ก็จะเป็นเห็ดโคนนะคะ เมื่อเช้าค่ะ คุณพ่อเข้าสวนมานะคะ เจอแบบว่านี่ค่ะ คนใต้จะรู้จักดีนะคะ เห็ดนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตะไคร้ผักนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเตรียมเมนูกันได้เลยค่ะ เอาลงกระทะนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งก่อนนะคะ นึ่งปลานะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็จะมีนะคะ นี่เตรียมตะไคร้นะคะ รองไว้เลยค่ะ แล้วก็เอาผักนะคะ ผักรองไว้เลยค่ะนะคะ ต่อด้วยเดี๋ยวสะอาดนะคะ เราก็นำไปนึ่งเลยค่ะ ล้างสะอาดเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาจ้า เตรียมปลานะคะ นึ่งค่ะ ที่ก็ใส่นะคะ เห็ด มือนี้ค่ะ โอ้ย ให้ท่วมนะคะ รอ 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 รอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวปลาผักสุกก็ทานได้ค่ะ สุกแล้วค่ะ ว้าว ปิดจ็อบจบรายการค่ะ ทานด้วยน้ำพริกหนุ่มวาซาบินะคะ ไฮโซมากเลยค่ะ มื้อนี้นะคะ